สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น nissan navara ค่ะ รถกระบะเกียร์ธรรมดาปี 08 นะคะ จริงๆแล้วเป็นรถปี 07 ค่ะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ไปแจ้งจดทะเบียนในปี 08 นั่นเองนะคะ LE ตัวท็อปค่ะ เปิดแคปได้สบายๆนะคะ พวงมาลัยเป็น power มี airbag มี ABS นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,500 ซีซีเทอร์โบ ประหยัดน้ำมัน อัตราการเร่งดีค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้บอดี้สวยไม่มีชนค่ะ สียังดีอยู่นะคะ คัสซีสวยขับทางไกลได้สบายค่ะ ไม่มีผุกระบะไม่ผุนะคะ ล้อแม็กเดิมค่ะ ยางดีทั้ง4เส้น ทรงสวยด้วยนะคะ สีเทาเดิมเลยค่ะ มีสีริ้วรอยนะคะ เล็กน้อยตามอายุการใช้งานค่ะ บอดี้โดยรวมก็ยังสวยๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ ราคา 148,000 บาท ราคานี้มีเล่มครบพร้อมโอนเลยนะคะทุกท่าน ภาษีไม่ขาดค่ะ ใช้ยาวไปถึงปีหน้านะคะ ภายในสภาพตามรูปนี้เลยนะคะ ยังสวยงามกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ดูดีมีสไตล์ค่ะ พร้อมใช้สุดๆไปเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ nissan navara นะคะ ท่านสามารถติดต่อดูรถได้แถวรังสิตค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อเจรจานัดหมายไปดูรถไปทดลองขับได้เลยค่ะทุกท่าน คุยติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ